อ๋อ ข้อยก็อยู่ผู้เดียวตั๊ว กูก็อยู่ผู้เดียวกว่า กูก็ย้านแล้วเนาะ มันจะขึ้นป่ากูตั๊ว <laughs> เลิกงานเลิกการกันยังพี่น้อง ทักทายสบายดี ก็คือมืดแหละ เฮามืด เฮามืดอะ จังซี้บ่ แนมเห็นนะบ่ รู้สึกมืดบ่ ผู้ใดเห็นเฮารู้สึกมืดหรือว่าแจ้งแน่บ่ คอมเมนต์บอกเฮาได้เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่ง โอ้ย อยู่สวน อยู่สวนกว้าง สวนมันเก่า สวัสดีพี่น้อง หนึ่งคนที่เข้ามา ห้าคน 5 ล้านที่เข้ามาพี่น้อง ที่ผ่านมาว่า 500,000 แล้ว ขอล้านละกันบัดนี้ สบายดี 5 ล้านคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ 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 ป้า นั่งอยู่ใช่ปะนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว มันอยู่บ่ได้แล้ว มันต้องดินเพียงๆ นี่ sorry เอาละ กินตากินก้นเท่าไหร่ โอ้ย มุด มุดมันอยากจะกินเฮา สบายดีพี่น้อง เฮาขอเปิดหน้าขึ้นเทิงเลยเด้อ โอ้ย ขอโทษขออภัยสำหรับการบ่พร้อมในการไลฟ์สดค่ะ <laughs> สบายดีทุกคนเด้อ สบายดีน้องพัสรา โอ้ย ว่าบ่แม่นน้องสบายพัสราอยู่ ข้อยชื่อว่าเจิว เจิว Channel เด้อพี่น้อง คืองามแท้ ขอบใจจ้า ภาพไม่ชัดคุณ ภาพไม่ชัด แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เช็ดกล่อง ชัดยังพี่น้อง ถ้าบ่ชัดก็แสดงว่าเป็นนำแสงแดดเนาะ เห็นเฮาปะ สวัสดีครับสาวเจ้ว สบายดีจ้า สวัสดีครับสาวเจ้ว สวัสดีจ้า เบอร์เบอร์ รักแถบครับ เบอร์ว่า เบอร์รักแถบครับ คือยังบ่เข้าใจ มันแจ้งในซ้ำนี้เลยพี่น้อง ว้า รู้สึกว่าอากาศดี แต่ว่าตะเว็นตกดินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สาวเจ้วมาสา มัวแต่ถ่ายรูปหลิ้นอยู่ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี คนทั้งหลาย น่ารักหลายครับ ขอบคุณจ้า มีคนซื้อ 57 ออก 58 <laughs> โอ้ย พี่น้อง ว่าละศูนย์ว่าละ อยากกระโดดน้ำนั่น อยากกระโดดน้ำถิ่มเด้พี่น้องเอ้ย ศูนย์แฮง เลขหยังคือออกจังซี่ บุญวาสอันนั้น ดวงเขายังบ่ถึงพี่น้องเอ้ย เสียด เสียดพี่น้อง มีแต่ใช้คำว่าเสียด แต่บ่เคยถืกจักเทื่อ บ่เห็นตอบแชทนะครับ โอ้ย ตัดต่อคลิปอยู่จ้า ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิป หากะลงมานั่น นั่งเล่นนี่พี่น้อง ยังบ่ได้ตัด ยังบ่ได้ตอบเนาะพี่น้อง ตกแลงยามว่างบ่ได้ เฮาสิได้ตอบแชทเนาะพี่น้องจ้า ป๊าด ช่องไหนนี่สวยแท้ ช่องสาวเจ้ว Channel เด้อพี่น้อง ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้อง ถ้าคิดว่าเฮางามก็ฝากติดตามเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเฮาอยู่ไกลเด้พี่น้อง เฮาแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เฮาก็เลยแบบต้องยื่นหน้าเบิ่ง ทักทาย โดย ทักทายจ้า บรรยากาศดีมาก โดย แม่นจ้ะ นี่คือบรรยากาศข้างหลังเฮา อันนี้แสงแดดตกดินเลยเด้อพี่น้อง แสงแดดกำลังขึ้น เมื่อกี้กำลังงามอยู่ โอ้ รู้สึกว่าท้องฟ้าข้างหลังผู้งามพี่น้องเอ้ย <laughs> ภาพชัดแล้วคุณ ทักทายยามแลงคุณเจ้ว โดย ทักทายยามแลงจ้า สวัสดีจ้า สวยจังเลยครับ โดย ขอบใจหลายๆ อันนี้ลาวที่ไหนครับ อันนี้ลาวที่ไหนครับ ลาวสะหวันนะเขตจ้ะ โอ้ย ข้อยละระแวงนะ กับเกงขาสั้นก็ดีพี่น้องเนี่ย งามหลาย ขอบใจจ้า ขั่วจิหล่อแซ่บบ่ครับ สาวเจ้ว แซ่บจ้า ฝนตกบ่ครับวันนี้ ทางโน้น บ่ตกจ้า ทางบ้านสาวเจ้วบ่ตก แต่ว่าอยู่แถวหลัก 3 มาตกเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวเจ้วออกไปฝากของให้เอื้อยเนาะ ฝนตกในมื้อนี้ แต่ว่าก็ตกแถวเคิ่งๆ กลาง เคิ่งทาง แต่ก็ตกบ่ทั่ว ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้อง แล้วสิมาถามหาข้อยเฮ็ดหยังแน่ <laughs> ก็ว่าซั่นแหละ เห็นเบิ่งก็ไปนึกว่าเบื่อ FC แล้ว บ่จ้า ว่างก็สิคอยแทะแชทนะจ้า แฟนผมอยู่หลวงพระบาง อ๋อ แถวทางเหนือพุ้นเนาะ หลวงพระบาง แถวเวียงพุ้นเนาะพี่น้อง สวัสดี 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 เด็กใหม่ครับผม สบายดีจ้า ฝากทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องสาวเจ้ว Channel เด้อพี่น้อง โอ้ย เฮาไลฟ์แป๊บเดียวเฮาก็สิไปได้พี่น้อง บ่เกินประมาณ 20 นาทีเนาะ โอ้ย เดี๋ยว 6 โมงเฮาก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮามาค่ำเด้อมื้อนี้ค่ะ บ่ได้มาเว็นเนาะ ถ้ามาเว็นก็สิได้อยู่เฮิงกว่านี้เนาะ เฮาจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบสวยงามแบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศดีๆ แบบนี้แหละ อยู่แขวงไหนครับ สะหวันนะเขตจ้า กลับไปตอบแດ່เด้อ โดยจ้า ถ้าว่างก็สิตอบเด้อจ้า สวยน่ารัก วิวสวยมาก ขอบคุณจ้า เจ้าคือน่าฮักงามแท้ ขอบใຈຫຼາຍໆเด้อ อากาศดี โอ้ย สิค่ำ ปลาเฮาละเกือ เป็ดไก่กาเฮาซะละเกือส่ำใดพี่น้อง อันนี้ค่ะ เฮามาแป๊บเดียวสิได้หนีแล้วเนาะ ที่จริงเฮาก็อยากไลฟ์ระดับ 30 นาทีขึ้นไปพู้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ตอนแลงว่าสิลงมาตึกปลาก้อยกินได้พี่น้อง แต่ว่าค่ำก่อน เทิงอยากไลฟ์ เทิงอยากถ่ายคลิป แต่ว่าถ้าว่าเฮ็ดกินก็คงสิแบบบ่ทันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเฮาสิตึกปลาได้อีก ก็เลยแบบป่ຽນມື້ໃໝ່ຊະเนาะ มื้อนี้สาวเจวบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง สาวเจวขอแจ้งเหตุผลในการบ่ลงคลิปก่อนเด้อพี่น้อง สาวเจวอยากลง อยากลง แต่ว่าบ่ได้ลง เพราะว่าเน็ตบ่แฮง เฮาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาฮอดนี่ก็ยังคือเก่าพี่น้อง ลงบ่ได้เลย ลบถิ่ม ลบแล้วก็โหลดลงใหม่ตั้งหลายรอบก็บ่ได้ผลเนาะพี่น้อง ก็ยังแบบโหลดลงบ่ได้ สรุปแล้วมื้อนี้ก็คือสิลงบ่ได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะ บ่ฮู้ว่าสิลงได้บ่ บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำโทรศัพท์หรือเป็นนำสัญญาณ สาวเจวบ่แน่ใจเลยพี่น้องเอ้ย โหลดคลิปบ่ได้ แต่ว่าเบิ่งอย่างอื่นได้เบิดพี่น้อง เฟซบ่ ยูทูบ อย่างนั้นเลื่อนเบิ่งสบายง่ายเลยพี่น้อง แต่ว่าอัปโหลดคลิปลงบ่ได้ สูนแฮงเลยพี่น้อง เอางัวเข้าคอกแล้ว แล้วติครับ บ่จักสิถามหยังหั้นนา <laughs> มันนอนนี่พี่น้องเอ้ย เอางัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว มื้อค่ำนี่เนาะ คนลาวน่ารัก แต่ที่ไม่น่ารักคือพอเมาแล้วไม่ยอมให้กลับ ยัง ยัง ยังจ้า ขอสมัครเป็นคนงานเกี่ยวข้าวครับ ค่าจ้างต้มไก่ ต้มไก่แจ้หนึ่งโตเด้อพี่น้องเด้อ ค่าจ้างนี่เด้อ สบายดีสาวเจว อยู่งามคักเนาะ โดย ขอบใจหลายๆจ้า บรรยากาศอยู่บ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง ยามแลง ถ้าว่าลมพัดวอยๆนี่แฮงอากาศดีคักแฮง เฮากำลังแนมหาบ่อนอยู่ดีๆก่อน เฮาแนมบ่ค่อยเห็นพี่น้อง ขอเปลี่ยนแล้วกัน นี่ เฮาอะหยิบขาตั้งกล้องมาผิดพี่น้องเอ้ย สาวเจวบ่ได้หาขาตั้งกล้องที่เฮาถ่ายรูปมาเนาะ ซึ่งมันบ่สามารถ ที่จริงแล้วมันต้องเฮ็ดแบบนี้ มันจะได้เห็นแบบวิวสวยงามแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่วิวบ้านเฮา สบายดีครับ สาวเจว วิวงามคักเนาะ โดย สบายดีจ้า ทักทายสบายดีพี่น้อง อยากได้กุญแจจากช่องนี้ ฮะ คือหยังกุญแจพี่น้อง อีหยังคือกุญแจ สาวเจวบ่ฮู้จักกุญแจเด้อ สวัสดีน้องเจว สวัสดีจ้า ที่จริงแล้วเฮาอะจะต้องน่าที่ตั้งกล้องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นวิวข้างหลังแบบนี้เนาะ งามแท้ ขอบใจจ้า คือบ่เห็นหมากมืดเนาะ มื้อนี้มาเถียงป้าเด้อพี่น้อง มาสวนป้าเนาะ ก็เลยบ่เห็นเนาะ อยากไป อยากไป <laughs> เดี๋ยวติดต่อบ่าวนายพาไป มาเด้อพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวละให้มาได้พี่น้อง ถ้าวิดเกี่ยวข้าวแล้วบ่ให้มาเด้อ <laughs> ช่วงเกี่ยวข้าวหาคนงานเกี่ยวข้าวด่วนพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากได้คนเกี่ยวข้าว โอ้ย มดแดงหลายๆ เลยนี่ เฮาอยากได้คนเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง ขอสมัครเป็นคนคู่ใจเจ้าได้บ่วะ มันสิล้มแบบนี้ เฮ็ดนี่เห็นบ่ เดี๋ยวก็มดกะตอมตึ้ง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 อยู่ เฮาปาใส่เฮานี่แหละพี่น้อง กว่า สบายดี โอ้ย อยากยืดผมนี่พี่น้อง หาเวลาไปยืดบ่ได้นี่ ขาด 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 ขาดทันไกสอน <laughs> ขาดล้อเก่าเนาะ คือบ่ได้ไปจักเทื่อ ทักทาย ของที่เจ้าอาบน้ำตอนแลงตอนนี้ น้ำหลายบ่ครับ ถามไปซั่นล่ะครับ จานเจ้าเฮา บ่จ้ะ มันแล้งแล้วเนาะ ฝนมันเซาตกเลยพี่น้อง มันก็เลยแบบน้ำบ่มีเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า บวกหนึ่งทักทายพี่น้อง ทักทายทุกคนเด้อ วันกี่บาท วันกี่บาท บ่ ไก่แจ้หนึ่งโตพี่น้อง ต้มให้กินได้เด้อ ค่าจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้อง ชื่ออะไรครับ เพิ่งดูครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตาม ชื่อเจวเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องให้แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคนมาเบิ่งใหม่เนาะ กุญแจคือคนช่วยดูแลช่อง อ๋อ <laughs> โอ้ย ช่องเฮามันบ่แม่นช่องใหญ่พี่น้อง เป็นช่องน้อยๆ เองเนาะ เลยเฮาแบบดูแลได้อยู่เนาะพี่น้อง มันบ่มีหยังเลยช่องเฮา นอกจากอัปโหลดคลิปลงแค่นั้นพี่น้องเอ้ย คนติดตามก็บ่หลาย คนเบิ่งก็บ่ได้หลายเนาะ บ่ได้หลายแบบเกินที่แบบต้องหาคนดูแลเนาะพี่น้อง เข้าใจยังคะ เข้าใจแล้วจ้า ครับ สวัสดีค่ะ พี่นายเองนะคะ สวัสดีจ้า ทักทายด้วย สบายดี ดูแลเองได้ คนที่ไม่ดีออก สามารถเอาคนที่ไม่ดีออกได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิดีหรือบ่ดีกะ ถ้าเอาคนบ่ดีออกช่องข่อย มันก็สิบ่มีคนเบิ่งเดี๋ยวบ่จัก <laughs> กูเมื่อนี่มีแต่คนน่ะนะคอมเมนต์ว่าข้อยตลอดนี่ มีแต่คนอันนั้น ได้เดีย <laughs> สาวเจ้วเฮ็ดหยังให้กินแลงครับ อ่านข้ามด้วยจ้า อ่านข้ามด้วยจ้า อ่านข้ามอีหยัง อันใดที่ว่าบางเทื่อแบบข้อความมันไหลขึ้นไปมันวิดแล้วเฮาก็บ่เห็นเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่สามารถอ่านได้ทุกข้อความเด้อพี่น้องเด้อ สาวเจ้วเฮ็ดหยังให้กินแลงครับ มื้อนี้กินต้มยำตีนไก่เด้อพี่น้อง ซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้อง เรียกพี่อูนะครับ เรียกเลยเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่แหละ ต้มไก่แจ้สู่กินมันบ่คู่กันกินดอกครับ ล้มงัวจักโตซะเนาะ โอ้ย มาซอยเกี่ยวข้าวนั่น มื้อเดียวอย่าให้ล้มงัวล้มควายเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่แล้วทุ่งก็อย่าให้ข้อยล้มงัวล้มควายบ่ได้ได้นี่ ข้อยนี่ลุกตายแหละ พอดีว่าเครื่องเก่าหนูอ่ะ มันต้องลงชื่อใหม่ค่ะ แต่ต้องมาลงเครื่องแม่เล่นเท่านั้นค่ะ ไผเนาะพี่น้อง นายเองนะคะ ว่า สบายดีเด้อพี่น้อง ให้ก็ได้ ไม่ให้ก็ได้ การ์ตูนหนูมันหมดอายุแล้วค่ะ ถ่ายทุกวันนะคะ ทักทายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ถ่ายเฮ็ด การ์ตูนหนูมันหมดอายุแล้วค่ะ ถ่ายทุกวันค่ะ คือหยังพี่น้อง การ์ตูนยังเบิดอายุ คือแบบใดพี่น้อง บ่เข้าใจ คือแบบถ่ายเกี่ยวกับการ์ตูนลงช่องจังซี่บ่พี่น้อง หรือจังใดเนาะ เรียกพี่อูทำอะไรจ๊ะ นั่นแหละพี่น้อง เอิ้นไปแล้วนะ สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ย เลิกงานเลิกการก็บ่ได้หยังพี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นเฮาปานใดดอกเนี่ย เสียดายมาก เสียดายแฮงเลย เอาขาตั้งกล้องสั้นๆมา เฮาสิเมือได้พี่น้อง มันมืดค่ำแล้ว ป้าไก่ฮ้องหา ฮ้องหาเจ้าของเลยได้นี่ เดี๋ยวอีกประมาณ 20 นาทีเฮาสิเมือพี่น้อง <laughs> ไลฟ์ครบ 20 นาทีเฮาสิเมือพี่น้อง ทักทาย โดย ทักทายจ้า อันนั้นอ่านเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เอิ้นเลย นั่นแหละเอิ้น เอิ้นแล้วจ้า เอิ้นแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละคือการเอิ้นพี่น้อง อย่าตึงแฮงหลายเด้อ ข่อยลายตา คือมันตั้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันตั้งแล้วมันก็สิแบบมืดอำครึมลงไป ที่จริงแล้วมันมืด เฮาก็สิขอลาโตไปแล้ว เฮาก็สิเห็นแต่นี่ เบิ่ง มันโนน เฮาอยู่บนโนนที่แบบมันบ่เพียงกัน มันก็เลยแบบ อ่ะ ข้อยสิตั้งให้ ประมาณนี้เนาะ น้องบอกผู้เข้าดูอย่าส่งสติกเกอร์เกินสามตัว มันเป็นหยังครับ <laughs> มันเป็นหยัง มันเป็นหยังพี่น้องช่วยบอกหน่อยเด้อ แบบเขาสิบล็อกหรือจั่งใดเนาะ เฮาบ่เข้าใจ หรือว่าคนส่งอะ เขาฮู้บ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าบ่ฮู้พี่น้อง ส่งสติกเกอร์ ไปแล้วนะครับ โดยจ้า บ๊ายบายจ้า สาวเจ้วมีแฟนยัง เบิ่งหน้าตาเฮา เฮาคือคนมีบ่พี่น้อง หรือว่าคือคนบ่มี เดามา เดามาดู อุ้ย มืดครึ้มแล้ว เหลืออีก 4 นาทีก็สิครบ 20 นาทีแล้ว ว้าว ว้าว มีหลังกันไว้เลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็คนมีเวียกมีงานเนาะ บางเทื่อมีอีกฝ่ายมีเวียกเนาะ อาจจะแบบไปก็ได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ว่าห้ามส่งสติกเกอร์เกินสาม ผู้ใดฮู้บอกเลยพี่น้อง เป็นหยัง สิโดน ช่องเฮาสิโดนบล็อกหรือจั่งใด บ่ให้ไลฟ์สดหรือจั่งใดพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้เนาะ คือแบบกะถ่ายกะไลฟ์อย่างเดียว แต่บ่ฮู้กฎมันเนาะพี่น้อง <laughs> ผมอยากจะถามอยู่ครับว่าถ้าส่งสติกเกอร์เกินสามดวงมันสิเป็นพิเลอ อ๋อเนาะ ฟังไม่ออกครับ พูดกับผมพูดไทยได้ไหม มันก็สำเนียงบาง บ่แม่นคำเว้าบางคำ มันก็คือไทยได้พี่น้อง ฟังบ่ออกบ่ หรือจั่ง หรือแนวใด ให้เดา ถ้าเดาผิดล่ะครับ เดาผิดก็ผิดไปพี่น้อง เดาถืกก็ถืกไป มันก็บ่มีอิหยังเนาะ เฮาแค่เดาซื่อๆ <laughs> มืดแล้ว มืดแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกแดดหลายมื้อแล้ว เดือนหน้าบุญช่วงเฮือพี่น้อง ริมโขง ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง ข้ามมาทางมุกดาหาร ผู้ใดอยู่ตรงข้ามมุกดาหาร ข้ามมาเที่ยวเบิ่งแข่งเฮือกันเด้อพี่น้อง บุญสวรรค์ ขายของตั้งของริมทางพี่น้อง ม่วนพี่น้องเอ้ย มีทั้งเบิดจักมื้อวะ เริ่ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มทั้งเบิดห้ามื้อพี่น้อง เริ่มจากวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนหน้าเลย มาเที่ยวกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ ฟังคำ ฟังไม่ออกครับ ทักทายโดย สบายดีจ้า ส่งเกินหลายครั้งมันจะเกิดปัญหากับช่องน้อง อ๋อ ต่อคนบ่พี่น้อง หรือว่าจั่งใด หรือว่าแบบทั้งไลฟ์นี่เกินแล้วมันสิอันนั้นบ่ ข้อยอยู่หนองคาย ไกลโพดเนาะ โดย พูดได้เท่านี้ก็เก่งแล้ว โดย แล้วเขาสิฟังข้อยบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งในส่งสติกเกอร์มารัวๆ อยู่นี่ อย่าส่งสติกเกอร์มาเกินสามโตเด้อพี่น้อง หรือว่าอย่าส่งเลยจะดีกว่าเด้อพี่น้อง พี่น้องแปลว่าอะไร ก็ญาติพี่น้องเลยพี่น้อง ก็ญาติพี่น้อง เหมือนเฮาเอิ้นแทนคำแบบพี่น้องอีหยังประมาณนี้พี่น้อง เอิ้นแทน เอิ้นอันนี้ซื่อเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ญาติพี่น้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้มีคำแปลหยัง ทางไลฟ์ครับ โอ้ย เขาส่งเกินแล้วพี่น้อง ไผเข้ามาใหม่ อย่าส่งสติกเกอร์มาเด้อ มันสิเกิดปัญหากับช่องเฮา ถ้าว่าไผส่งมาแสดงว่าจงใจแบบให้ช่องเฮามีปัญหาแน่เลย <laughs> โดยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าค่ะ ค่ะหรือค่ะ ค่ะหรือครับนี่แหละ ประมาณนี้เนาะ แปลว่าแบบนี้พี่น้อง ผมเคยไปขึ้นสตรีมญาติกับเพื่อนมาเรื่องสติกเกอร์เกินสามดวงนี่แหละ จนจะตีกันตุย อยู่ไสเนาะครับ สะหวันนะเขตเด้พี่น้อง อยู่ฝั่งลาว ไม่เกี่ยวครับ ส่งกี่อันก็ได้สติกเกอร์อะ อ้าว สรุปมันได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันบ่ดีก็อย่า ถ้ามันบ่ดีกับช่อง หรือสิเกิดปัญหากับช่องก็อย่าส่งดีกว่าพี่น้อง ถือว่าหวังดีกับเฮาเนาะ ส่งเป็น 10 ก็ได้ ไม่มีปัญหากับช่องครับ เหรอ เริ่มงงเริ่มตีกันแล้วพี่น้อง สาวเจ้วนี่ สาวก็บ่ฮู้เลย ดีบ่ดี ไม่มีปัญหากับช่องครับ ผมเพิ่งเข้ามาดู เป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนลาวจ้า อยู่คนสะหวันนะเขตพี่น้อง สาวเจ้วไปก่อนเด้อ ฟ้าค่ำแล้ว มันมืดทางเมือทางไปเฮาได้นี่ ฝากทักทายสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเจ้ว ช่องสาวเจ้วแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย มื้อใหม่เฮาสิมาเว็นกว่านี้พี่น้อง เพื่อที่ว่าสิได้ไลฟ์นานกว่านี้เนาะ มื้อนี้เขาเจาะขนาดนั้นเลย บ๊ายบายพี่น้อง ถ้ามันส่งไม่ได้เขาจะแจ้งให้คนส่งรู้เองครับ ทักทายพี่น้อง สวัสดี 100 คนดูครับ สวัสดี สบายดีจ้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเจ้า สบายดีน้าสาว กดติดตามให้แล้วครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามสาวเจ้วพี่น้อง พบกันใหม่พี่น้อง ไว้ทักทายกันใหม่เด้อ